นายนายเราอ่ะเป็นคนสร้างเกม pb นะ
ฮะอายุเท่าไหร่เนี่ยเป็นคนสร้างเกม pb
สามสิบสอง
โอ้โหแล้วอยู่ประเทศอะไรเนี่ย
ประเทศเกาหลี
เอาแล้วแล้วเสียงดังอะไรเนี่ย
อยู่บริษัททำงานอยู่บริษัท
อ๋อเลยเสียงดังเหรอ
ใช่
แล้วอยู่แผนกไหนน่ะเป็นคนสร้างเกม pb อ่ะ
อยู่แผนก จี เอ็ม
เอ๊ะ
เอารหัสไก่มาเล่น
แล้วนี่มาจากเกาหลีเลยเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โหเสียงบริษัททำไมดังขนาดเนี้ย
ทำงาน
โอ้โหแล้ว ปกตินี่เกม pb นี่จะมีปืนใหม่เข้ามาไหม
มีอยู่แล้ว
ปืนอะไรบาเลตคู่เหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวสามอีกไม่กี่ปีก็มาแล้ว
ปืนอะไรนะ
บาเลตคู่
โอ้โหแยกคู่ได้เหรอ
ได้ได้
โอ้โห
ยิงกลเลยอ่ะยิงกลเลยอ่ะ
เอาไปเล่นยิงแบบรัวเลยเหรอ
ใช่
มันจะไม่โกงเลยเหรอบาเลตมาแรงตั้งหนึ่งร้อยแยกคู่ได้อีกโอ้โห
ใครมีเงินก็เติมใครไม่มีก็ไม่ต้องเติม
กะว่าราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะบาเลตคู่อะ
เจ็ดหมื่นแคส
โอ้โห โอ้โหคนรวยเท่านั้นดิที่จะเล่นได้อ่ะ
ใช่
โอ้โหทำไมแพงอย่างนั้นน่ะ
ปืนมันหายากเอามาให้บางทีก็คนซื้อไว้หน่อย
อ๋อโอ้เสียงบริษัทดัง
ดังมากตอนนี้กำลังทำงานอยู่
ๆแล้วพูดภาษาเกาหลีเป็นปะเนี่ย
เป็นอยู่นิดนึง
พูดให้ฟังเลยเด็
ไม่เป็นไม่เอาอ่ะ
เอ้า
เดี๋ยวนายฟังไม่เข้าใจ
โอ้ แล้วโปรเมื่อไหร่มันจะหมดไปอ่ะ ถ้านายเป็นนักพัฒนาเกมอ่ะ
บริษัทเรากำลังเออกำจัดเรื่องโปรอยู่
<laughs> อุ้ย โอ้แล้วจะมีด่าน
นี้เอารหัสไก่มาเล่น
อ๋อแล้วจะมีด่านใหม่เข้ามาปะเนี่ย
มีอยู่แล้ว
แล้ว pb สร้างมากี่ปีแล้วน่ะเป็นคนสร้าง pb อ่ะ
ห้าปีแล้ว
โอ้โห แล้วมันมีมันจะปิดไหมน่ะมันจะมีการปิดไหม
ไม่รู้เอ้ยน่าจะมีมั้ง
เอาปิดทำไมอ่ะ ฮะ แล้วแล้วจะปิดทำไมอ่ะ
ถ้าโปรมันเยอะก็ปิดน่ะ
นาย นายจะปิดเกมก็ได้แล้วนะ
ได้เฮ้ยที่มึงบอกให้เบาๆสิบกว่ารอบแล้ว
<laughs> แล้วโอ้โหเสียงบริษัทดังขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่
ตอนนี้กำลังประชุมกันเรื่องอะไรอยู่อะ
เรื่องโปร
อ๋อ อยากให้มีปืนเข้ามาอีกอ่ะเช่นพวก ลูกซองควงอย่างเงี้ยโอ้โหยิงทีนี่
ทองเดี๋ยวไม่กี่ปีทองควงคู่จะมาหรอก
โอ้โห Barrett คู่เดี๋ยว Barrett คู่ก็จะมาตอนไหนอ่ะ ที่เคยบอกอ่ะ
ปีหน้า ปีหน้า
ปี ปีหน้าเหรอโอ้เดี๋ยวจะรอ
นายรอเล่นได้เลย
เดี๋ยวจะรอซื้อเนี่ย
ได้ เจ็ดหมื่นแคสมีเงินก็มีเงินก็ซื้อไปไม่มีก็ไม่ต้องซื้อ
โอ้โหแล้วมันจะมีขายแบบโค้ดหรือในคลังแสงอ่ะ
คลังแสงเลย
จริงนะเดี๋ยวเราจะรอจะรอดู
ได้เลย
แล้ว แล้วมันเลงได้ปะไอ้ Barrett คู่อ่ะ
ได้ เล่นทีละได้สองสองเป้าเลยอ่ะ
โอ้โห แล้วทำไมไอ้พวกโค้ดปืนถาวรมันไม่มาขายแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาให้มันมาขายให้อะบอก
โอ้โหทำได้เหรอนายทำได้เหรอ
โอ้ จี เอ็ม สปาทำได้ทุกอย่าง
อ้าวแล้วอยู่เกาหลีมาเล่นเซิร์ฟไทยได้เหรอ
ได้โหลด ต้องมีแฟลชไดรฟ์โหลด Garena มาไง ง่ายๆ
แล้ว PB เกาหลีนี่มันมีปะที่เกาหลีมี PB ปะ
มี
แล้วแล้วยศอะไรอ่ะอยู่ในเกาหลียศ จี เอ็ม เหรอ
มีทั้งหมดสิบกว่าดาวอ่ะ
โอ้โห
สิบดาวฮีโร่เลยอ่ะ
ตกลงยศมันตันที่ยศอะไรห้าดาวฮีโร่หรือสิบดาว
ร้อยดาวฮีโร่
โอ้โหมันมีถึงเหรอ
มี
แล้วทำไมในเซิร์ฟไทยมันมีแค่ห้าดาวอ่ะ
เราสามารถปรับให้มันได้หมดแหละ
โอ้ร้อยดาวเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห ทำไม ห้าดาวมันก็จะไม่มีพื้นที่พอแล้วอันนี้ร้อยดาวเลยโอ้โหเย็ดเช่ แล้วห้าดาวนี่จะเลื่อนไปยศ จี เอ็ม ไม่ได้เหรอ
โอ้ จี เอ็ม ต้องรออีกร้อยดาวร้อยร้อยหนึ่งดาวอ่ะก็เป็น จี เอ็ม ได้เลย
ไม่พวกยศห้าดาวมันทำไมมันตอบยศต่อไปมันอัพยศมันไม่เป็น จี เอ็ม ให้อ่ะรู้ปะ
มันต้องยศอัพยศหลบกว่าร้อยครั้งอ่ะ
โอ้โหอัพยศห้าดาวร้อยครั้งอะนะ
ใช่ถึงจะร้อยดาวขึ้นอ่ะ
บริษัทนี่ถ้าจะวุ่นวายเนาะดูเสียงดัง
ใช่วันนี้กำลังจะเออกำลังจำกัดเรื่องโปรอยู่จัดการเรื่องโปร
ๆอ๋อแล้วเรื่องมาโครอ่ะให้ใช้ในเกมได้ปะ
ใช้ได้ แต่เอ็กเมาส์โดนแบน
อ๋อ เหนื่อยปะสร้างเกม pb มาปวดหัวไหม
ปวดหัวปวดหัวแต่เรื่องโปรอ่ะ
นางต้องเขียนโปรแกรมเก่งดิสร้างเกม pb ได้
ใช่
โอ้ เรียนจบสายไหนมาเนี่ย
เทคโนโลยี
โอ้ อายุขนาดนี้
คอมพิวเตอร์
สร้างเกม pb มานี่ได้ได้ได้ตังค์กี่บาทอ่ะแล้วเอามา
จบนานแล้ว ได้ตังค์เหรอเป็นล้าน
เออ
วันหนึ่งเป็นล้าน
โอ้โห แล้วไอดีจริงนี่มีทุกปืนแน่เลยนะเป็นคนสร้างเกมอ่ะ
นี่ อันนี้เราหัดไก่มาเล่น
เอามาเข้าเอารหัสไก่เข้ามาทำไม
เอามาตรวจโปรหน่อย
อ๋อ อุ้ยอยากให้ Barrett คู่มาไวดังผมรอเลยเนี่ยรู้เปล่า
โอเค โอเค นายรอรับได้เลย
แล้ว fuck you ภาษาเกาหลีแปลว่าอะไรอะ fuck you อย่างเงี้ยฮะ
อะไรนะ
fuck you ภาษาเกาหลีเขาพูดว่าอะไรเช่น fuck you อย่างเงี้ย
ฟักเกอร์
โอ้โห โอ้โห แล้วในอนาคตนี่มันจะมีอะไรใหม่ๆอัปเดตอยู่ปะ
มีอาคูก็มี
โอ้อาคูมาด้วยว่ะ มันก็ต้องโกงเลยมันแรงอ่ะใช่ปะ
โกงอยู่แล้วโกงอยู่แล้ว
มันจะไม่เสียสมดุลเกมเหรอ
ไม่เสียหรอกเราสามารถปรับให้มันเป็นยังไงก็ได้ปิดเซิร์ฟยังได้เลย
แล้วทำไม Barrett ถาวรเขาไม่เอามาขายแล้วอ่ะมันเป็นอะไร
Barrett ถาวรมันโกงไปแล้วต้องเอา Barrett คุณจะโกงกว่า
โอ้โห ยิงให้มันโกงเข้าไปใหญ่เลยเหรอ
ใช่
นายเป็นคนเอาออกปะเนี่ยไอ้ Barrett ถาวรที่ไม่ให้มันมีขายอ่ะ
ใช่แล้วมีคนเอาออกเอง
นายเป็นคนเอาออกเหรอ
ใช่
เอาออกทำไมวะเนี่ยโอ้เสียดายเนี่ยเราว่าอยากเติมซื้อโค้ดมันซะหน่อยอยากมี Barrett
Barrett คู่อาจจะมีถาวรก็ได้
ราคาเท่าไหร่นะ Barrett คู่อ่ะ
เจ็ดหมื่น cash เจ็ดร้อย Barrett คู่
โอ้โหรอรอเดี๋ยวรอซื้อก่อน
ไปซื้อที่บริไปซื้อที่บริษัทได้เลย
บริษัทไหนอ่ะ
กาลีน่า
เอามันจะขายในคลังแสงหรือต้องไปซื้อที่บริษัท
Barrett Barrett ถาวรเนี่ยเอามาให้ แล้วเราส่งในคลังนายให้เลย
ส่งให้ในเกมเหรอ
ใช่
แล้วในบริษัทนี่มีฝ่ายอะไรบ้างอ่ะ
เยอะโหไม่อยากจะพูด
ยกตัวอย่างมาได้ปะสักฝ่าย
กำจัดโป
แล้วก็อะไรอ่ะ
ให้ยศคนอื่นให้ตังค์ให้บาเลตอะไรเนี่ย
แล้ว pb การแข่งขันนี่เงินรางวัลมันเท่าไหร่อ่ะที่เขาจัดอ่ะ
ล้านล้านกว่า ล้านสองแสนมั้ง
โหเป็นเกียรติแน่ได้คุยกับ คนสร้างเกม pb เนี่ย ไม่เคยเจอเลย แล้ว พอเล่นเซิร์ฟไทยเสร็จจะไปเซิร์ฟไหนต่อ
เซิร์ฟ เออเดี๋ยวเราก็เป็นเอออะไรวะ จี เอ็ม เซิร์ฟสิงคโปร์นะ
โอ้โหเดี๋ยวไปสิงคโปร์ต่อ
ใช่
อ้าวสิงคโปร์ สิงคโปร์มันจะปิดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราทำให้มันไม่ปิดก็ได้
เย้เค แล้วทำไมมันถึงปิดอ่ะไอสิงคโปร์อ่ะ
โปรไงมันมีโปรด้วยสิงคโปร์ถ้ามีโปรจะเซิร์ฟจะปิดเลย
โอ้โหเอาเซิร์ฟไทยมันก็มีอ่ะมีเยอะด้วย
เซิร์ฟถ้าเป็นเซิร์ฟของเซิร์ฟคนหลักเซิร์ฟของเราอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวโปรก็หายแล้ว
เป็นคนเกาหลีหรือคนไทยเนี่ยทำไมพูดไทยชัดจังคนเกาหลีอ่ะ
ไปอยู่ไทยมาแค่สิบปีเองอยู่ไทยสิบปีไปเกาหลี ยี่สิบปี
แล้วเกิดไทยหรือเกิดเกาหลีเนี่ย
เกิดไทย
อ๋อ ว่าแล้ว
ทำงานที่เกาหลี
ทำไมพูดไทยชัดจังโอ้แต่เป็นคนสร้างเกม pb แล้วน่ะ
ใช่
เสียงบริษัท นี่มีกี่คนอ่ะทำไมเยอะจัง
โอ้ไม่อยากพูดเป็นร้อย
คนในบริษัทอะนะ
บริษัทใหญ่ใช่
อ๋อ
บริษัทใหญ่
อ๋อนี่เขาพูดเกาหลีกันใช่ไหมเนี่ยเราฟังไม่รู้เรื่องเลย
ใช่
โอ้คนถ้าจะเยอะน่าดูเสียงในเราได้ยินเสียงโคตรเยอะอ่ะคนพูดอ่ะ
ใช่ กำลังกำจัดโปรอยู่
โอ้ แล้วไม่ไม่แบนไอพีมันอะไอคนที่เล่นโปรมันจะได้เข้าเกมมาไม่ได้
เราต้องเห็นก่อนมันอาจจะไม่โปรก็ได้อะไรเนี่ย ตรงนี้อาจจะแบนทั้งเซิร์ฟเลยก็ได้ ก็ยังแบนนายได้เลยเนี่ย
เอ้า แบนเราให้ดูหน่อยดิได้ปะ
เดี๋ยวเอาตัว จี เอ็ม มาก่อน
คือมันแบนในเกมได้เลยเหรอ
ได้
โอ้ เราจะกลับไทยมาตอนไหนนะกลับจะกลับมาปะ
กลับไทยเหรอเดี๋ยวสักสิบปีเดี๋ยวค่อยกลับ
เรารอบาเลตคู่เลยเนี่ยโอเคไหมปีหน้าเหรอเราจะได้รอเก็บตังค์ไว้รอ
ใช่โอเคปีหน้า
มันจะแล้วมันจะมาขายในงานปะหรือจะขายในไหน
ขายในงานกับขายในคลังแสง
โอ้เจ็ดหมื่นแคท
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรารอซื้อนะ
เออ
แล้วแล้วชื่ออะไรอ่ะยามาดะ
ใช่เราชื่อ จี เอ็มยามาดะ
ชื่อ <laughs> จริงอ่ะ ที่
ใช่
ที่นายบอกเราไว้นะยามาดะ
ใช่
นามสกุลแหละ
อะไรนะ
นามสกุลอะไร
เราชื่อยามะนามสกุลยามาดะ
อ๋อ <laughs> ชื่อยามาเหรอนามสกุลยามาดะ
ใช่ ใช่
ไอ้เคคนไทยชื่อเกาหลี
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเออ จี เอ็ม ยามาดะ
<laughs> เรียกเราเรียก จี เอ็ม ยามาได้ปะ
ได้ได้
<laughs> เราอยากได้ยินภาษาเกาหลีก่อนเราไปอ่ะพูดให้เราฟังหน่อยสักคำก็ได้
อะไรนะ
เราอยากได้ยินนายพูดเกาหลีอ่ะก่อนเราไปอ่ะได้ปะ
ซีมาซีโก
ซิแปลว่าอะไรอ่ะซีมาซิโก
มึงตายแน่
<laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยเจ้ โคตรโหดเลยตัดเอ้ย โอ้โหแม่ง